สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบอกเล่าอีกครั้งนะคะ ช่องเล่าข่าว เล่าเรื่อง เล่าคดีดังค่ะ และในคลิปนี้นะคะ นุ้ยจะมาเล่าเรื่องของยูทูบเบอร์สาวที่เสียชีวิตในอุทยานแห่งชาติค่ะ และก็เป็นข่าวดังไปทั่วโลกตอนนี้ค่ะ นุ้ยขอแสดงความเสียใจกับแกบบี้และครอบครัวของเธอด้วยค่ะ คดีนี้เป็นคดีที่สะเทือนใจชาวอเมริกันเป็นจำนวนมาก และยังเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของชาวอเมริกันและผู้คนในโลกโซเชียลอีกด้วยนะคะ ทำความรู้จักกับแกบบี้กันค่ะ แกบบี้เพติโตเป็นยูทูบเบอร์สาวชาวอเมริกันอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ได้หมั้นกับไบรอัน ลอนดรีอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งทั้งคู่นะคะหมั้นกันมาได้ หนึ่ง ปีค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยได้อาศัยอยู่ที่บ้านพ่อแม่ของไบรอันที่รัฐฟลอริดาค่ะ ทั้งคู่ได้ตัดสินใจออกเดินทางขับรถค่ะ เที่ยวจากฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตกของสหรัฐ พวกเขาเดินทางด้วยรถแวนสีขาว ซึ่งเป็นรถของแกบบี้ การเดินทางแบบนี้ที่เรารู้จักและพูดกันว่า road trip นั่นเองค่ะ พวกเขาได้เริ่มออกเดินทางด้วยกันค่ะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และแกบบี้มักโพสต์คลิปและภาพช่วงเวลาดีๆที่มีความสุขค่ะ ให้แฟนๆได้ติดตามผ่านโซเชียลมีเดีย โดยขึ้นแฮชแท็กว่า Van Life ตอนแรกการเดินทางก็ดูเหมือนจะราบรื่นเป็นไปด้วยดีค่ะ ทั้งคู่ดูมีความสุขได้มีการอัพคลิปวิดีโอการเดินทางลงอยู่เรื่อยๆ แต่หลังจากนั้นในช่วงเดือนสิงหาก็เกิดปัญหาขึ้นจนได้ค่ะ วันที่ สิบสอง สิงหาคม มีพลเมืองดีได้โทรแจ้งนายวันวันค่ะ ว่าพบเห็นผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายกัน เขาเห็นผู้ชายตบผู้หญิงและหลังจากนั้นค่ะ ทั้งคู่ก็วิ่งลงข้างทาง และฝ่ายชายก็ได้ดันฝ่ายหญิงขึ้นรถไปค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐยูทาห์ได้รับแจ้งเหตุ จึงรีบไประงับเหตุทันทีค่ะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเรียกพวกเขาให้หยุดรถ ก็ได้เห็นพวกเขาเนี่ยขับรถชนฟุตบาทข้างทางค่ะ เจ้าหน้าที่เรียกให้พวกเขาจอดและลงจากรถเพื่อสอบปากคำ พวกเขายอมรับกับเจ้าหน้าที่ว่าได้มีการทะเลาะและทำร้ายร่างกายกันจริงค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ดำเนินการจับกุมใครทั้งสิ้นนะคะ และยังแนะนำให้ทั้งคู่แยกกันอยู่สักคืนหนึ่งค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและยังกำชับให้ทั้งคู่อย่าลืมชาร์จโทรศัพท์ด้วย เพราะถ้ามีเหตุอะไรเกิดขึ้น พวกเขาสามารถโทรแจ้งตำรวจได้ทันทีค่ะ พวกเขาได้ทำตามคำแนะนำของตำรวจนะคะ โดยไบรอันนอนที่รถบ้าน ส่วนแกบบี้นอนที่โรงแรมค่ะ เรามาลำดับเหตุการณ์ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่ตำรวจได้คุยกับพวกเขาค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม แกบบี้ได้ FaceTime คุยกับแม่ เธอบอกแม่ว่าเธอกำลังจะออกจากรัฐยูทาห์ค่ะ มุ่งหน้าไปยังอุทยานแห่งชาติไททอนในรัฐไวโอมิง และวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม แกบบี้ก็ได้ส่งข้อความคุยกับแม่อีกค่ะ และเธอบอกว่าตอนนี้เธออยู่ที่อุทยานแห่งชาติแกรนด์ไททอนแล้ว และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม แกบบี้ได้ส่งข้อความคุยกับแม่อีกหลายข้อความอยู่ค่ะ แต่มีบางอย่างในข้อความนั้นที่ทำให้แม่ของแกบบี้เอะใจ เธอจึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ตรวจสอบฮาร์ดไดรฟ์ในมือถือของลูกสาวค่ะ หลังจากที่ได้รับข้อความแปลกๆว่า แม่ช่วยสแตนได้ไหม หนูได้รับข้อความเสียงและ missed call จากสแตนค่ะ ซึ่งแม่ของแกบบี้คิดว่าข้อความนี้นะคะ ดูมีพิรุธ ดูแปลกค่ะ เพราะว่าแกบบี้ไม่เคยเรียกปู่ของเธอว่าสแตน เฉยๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งทำให้แม่ของเธอเอะใจและคิดว่าอาจเกิดสิ่งผิดปกติกับเธอ และแกบบี้เคยพูดว่าความสัมพันธ์ของเธอกับไบรอันนั้นเริ่มมีปัญหาและตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆค่ะ และในวันที่ สามสิบ สิงหาคม ครอบครัวได้รับข้อความสุดท้ายจากแกบบี้ แต่ไม่เชื่อว่าคนที่ส่งข้อความนั้นคือแกบบี้ค่ะ ข้อความนั้นถูกส่งมาว่าที่โยเซมิติไม่มีสัญญาณ หลังจากได้รับข้อความดังกล่าว โทรศัพท์ของแกบบี้นะคะ ก็ใช้งานไม่ได้อีกเลยค่ะ และก็หยุดโพสต์ทุกอย่างเกี่ยวกับการเดินทางของเธอในโลกออนไลน์ค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะว่าเดือนกันยายนเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง วันที่หนึ่งกันยายน ไบรอันคู่หมั้นของแกบบี้ค่ะ ได้ขับรถแวนสีขาวของแกบบี้กลับบ้านที่รัฐฟลอริดาตามลำพังค่ะ โดยที่ไม่มีแกบบี้นั่งมาด้วย ไปสองกลับหนึ่งมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้เนาะ และ สิบ วันต่อมาก็คือวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ครอบครัวของแกบบี้ได้แจ้งความกับตำรวจค่ะ ว่าลูกสาวหายตัวไป หลังจากที่พวกเขาไม่สามารถติดต่อแกบบี้ได้เลยค่ะ และในวันเดียวกันนั้นเอง ตำรวจที่นอร์ทพอร์ต รัฐฟลอริดา ได้ไปตรวจค้นภายในบ้านของครอบครัวลอนดรีค่ะ ก็พบรถแวนของแกบบี้ค่ะ ที่ขับออกไปเที่ยวด้วยกันนั้นจอดอยู่ และตำรวจก็ได้ยึดรถแวนไว้เป็นหลักฐานค่ะ เมื่อข่าวการหายตัวไปของแกบบี้ได้แพร่ออกไปนะคะ สังคมและนักสืบไซเบอร์ทั้งหลายค่ะ ก็ช่วยกันตามหาแกบบี้ โดยมีการตั้งคำถามว่า ตอนนี้แกบบี้อยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นกับแกบบี้ ทุกคนก็ช่วยกันตามหาเธอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok YouTube Instagram ไม่เว้นแม้แต่ Spotify ค่ะ วันที่ สิบสี่ กันยายน ครอบครัวเพทิโตได้ขอร้องให้ครอบครัวลอนรีให้ความร่วมมือในการสืบสวนคดีการหายตัวไปของแกบบี้ค่ะ ให้ช่วยบอกหน่อยว่าตอนนี้แกบบี้อยู่ที่ไหนต้องไปตามหาแกบบี้ได้ที่ไหน แต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรจากปากของครอบครัวลอนดี้เลยค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน เป็นเวลาหลายวันแล้วนะคะ ที่ครอบครัวเพทิโตและตำรวจขอร้องให้ทางครอบครัวรอนรี่ให้ความร่วมมือค่ะในการสอบสวนคดี และในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงค่ะ ครอบครัวลอนรี่ได้ติดต่อมาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ และให้ไปที่บ้านของพวกเขาวันนี้เลยค่ะ ข้อมูลที่ให้กับตำรวจก็เพียงบอกว่า พวกเขาติดต่อไบรอันไม่ได้ และไม่เห็นไบรอันมา สองสาม วันแล้ว ทางครอบครัวรอนรี่ไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรอีกเลยค่ะ เกี่ยวกับการหายตัวไปของแกบบี้ นอกจากพูดว่าติดต่อไบรอันไม่ได้ หลังจากที่ไบรอันกลับมาจาก road trip และได้ออกจากบ้านไปอีกครั้งค่ะ พร้อมเป้คู่ใจเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน โดยบอกกับพ่อแม่ว่าจะไปที่เขตอนุรักษ์ธรรมชาติท้องถิ่นค่ะ แต่ก็น่าแปลกใจค่ะ ที่ไบรอันดูไม่เป็นห่วงคู่หมั้นที่เพิ่งหายตัวไปเลย และอากาศในช่วงที่ไบรอันเดินทางไปที่เขตอุทยานแห่งชาติท้องถิ่นนั้น ก็ไม่ดีด้วยค่ะ ไม่เหมาะที่จะไปแคมปิ้ง มีทั้งฝน มีทั้งสัตว์ป่าจระเข้และงูค่ะ วันที่ สิบแปด กันยายน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมกำลังกว่า หนึ่งร้อย นาย เพื่อออกตามหาตัวไบรอันที่ป่าคาร์ตันรีเซิร์ฟค่ะ และในขณะเดียวกัน เอฟ บี ไอ ค่ะ ก็กำลังลงพื้นที่เพื่อค้นหาแกบบี้ในบริเวณที่เธอหายตัวไปล่าสุดค่ะ ซึ่งนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติแกรนด์ไททันค่ะ และแล้วเรื่องเศร้าก็เกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ เจ้าหน้าที่พบศพของหญิงสาวรายหนึ่งในเขตอุทยานแห่งชาติไททัน ซึ่งยังไม่ระบุว่าเป็นแกบบี้ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ยืนยันว่าศพที่พบนั้นก็คือแกบบี้ค่ะ แต่ยังไม่ระบุถึงสาเหตุของการเสียชีวิต และตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กลับไปยังที่เกิดเหตุอีกครั้งค่ะ เพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม เพราะระยะเวลา ยี่สิบ กว่าวันที่ร่างของแกบบี้อยู่ที่นั่น ทำให้หลักฐานหายไปบ้าง ซึ่งต้องค้นหาบางส่วนของเธอ ที่คาดว่าจะยังคงเหลืออยู่ เพราะบริเวณนั้นเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก มีทั้งเสือและสัตว์ป่ามากมายค่ะ ส่วนทางด้านไบรอัน เจ้าหน้าที่ก็ยังคงดำเนินการตามล่าหาตัวต่อไปค่ะ ข่าวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หากมีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติม นุ้ยจะรีบมานำเสนอให้กับทุกคนอย่างเร็วเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ คลิปนี้นุ้ยต้องไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย